สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเพิ่มพลังให้กับ power bank แบบง่ายๆนะครับ ลุงตุ้ยก็ได้ power bank ตัวนี้มา 1 อันนะครับ ในราคาหลักสิบ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเราจะเพิ่มพลังให้กับ power bank แบบง่ายๆได้อย่างไร ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเช็คดูก่อนนะครับว่า อันนี้ใช้ได้หรือเปล่า แต่รูปทรงมันดูน่าจะใช้ได้นะครับ แต่เปิดแล้วไฟมันไม่มีนะครับ ตรงนี้ ไม่มีไฟฉายข้างหน้าตรงนี้นะครับ และเมื่อเราทำการเสียบเข้าไป แล้วก็ นำ ปลายไปใส่ที่ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วัดนะครับ ก็คือไฟฉายตัวนี้นะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูไฟมันไม่จ่ายมานะครับ นี่อันนี้ไฟไม่มีนะครับ แสดงว่า ไม่มีไฟไม่มีแบตเตอรี่ใน power bank ตัวนี้นะครับ ต่อมา เราก็จะมาดูอีกอันหนึ่งนะครับว่า มันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่ ดูอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ลองเสียบช่องนี้ดูก็ได้นะครับ โอเค เสียบเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าก็ไม่มีไฟจ่ายเข้ามาเหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาทำการฟื้นฟู power bank ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ แบบนี้เลย ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูที่ ตัว power bank ก่อนนะครับ ว่าเราจะแกะเขาออกมาดูแบบไหน นะครับ เราก็ทำการ แกะเลยนะครับ มันก็จะมี ฝาครอบ 2 อันทั้งด้านล่างและด้านบนแบบนี้นะครับ เมื่อเราดูตามนี้แล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ นะครับ กดเข้าไปตามรอยก่อนนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ เราค่อยๆไล่ไปทีละ นิดนะครับ ทำให้มันคลายตัวออกก่อนนะครับ นี่เราก็ค่อยๆบิดไปที ละหน่อยนะครับ นี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราแงะไปได้ สักพักหนึ่ง มันก็จะคลายตัวออกมานะครับ ไอ้ตำแหน่งที่มันยึดมันก็จะถูกปลดออกมานะครับ มันเป็นตัว กดเข้าไปเฉยๆนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอตำแหน่งของเขาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราก็ ไล่แงะไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ค่อยๆทำไปนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ ตัวนี้เราทำแรงก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมามันก็จะ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ เราก็ ไล่ไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้ใกล้จะ ครบรอบแล้วนะครับ นี่ มาถึงตรงนี้แล้ว ก็ งัดต่อไปนะครับ นี่อีกนิดเดียว นี่เลย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้กลายเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้เราปลดด้านหลัง เดี๋ยวเราต้องถอดด้านหน้านะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็เพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ขอโทษด้วย โอเคเพื่อนๆ ต่อไปเราก็ทำเหมือนอันแรกนะครับ เสียเวลานิดนึง นี่ เราก็หันมาแงะข้างนี้ ข้างนี้ต้องใช่แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าด้านอันเมื่อกี้นี้มันเป็นด้านหลังไปแล้วนะครับ โอเค เราก็ทำการแงะเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลย ค่อยๆทำไปอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ นี่เลย แต่อันนี้ลุงตุ้ยก็ ซื้อมาราคา 10 บาทเองนะครับ เพื่อนๆ ลุงตุ้ยเห็นว่ามันเป็นรูปทรงที่ เหมาะมือด้วยนะครับ ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ เราก็ทิ้งไปนะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ลุงตุ้ยก็จะมาลองดูว่า มันจะเป็นอย่างไร ก็อยากรู้ด้วยนะครับ นี่ เราก็จะเห็นพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆหลุดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ อีกนิดเดียว โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว มันครบรอบแล้วเราก็ดู แล้วค่อยๆแงะมันขึ้นออกมาอย่างนี้นะครับ พอมันคลายตัวออกมาจากสลักแล้วมันก็จะหลุดออก ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มันไม่ได้ใช้ไขควงยึดนะครับ นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ มีแผ่นอะไรหลุดมาเราก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ นี่ครับ มีแบตเตอรี่ 18650 3 ก้อนนะครับ นี่เขาต่อแบบขนานมานะครับ นี่ 3 ก้อนแบบนี้ ก็คือ 3.7 ถึง 4 โวลต์เลยนะครับ โอเค อันนี้เราพอจะ เดาได้แล้วนะครับว่าแบตตัวนี้ เราจะสามารถเพิ่มให้มันใช้งานได้นานขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานของเขานะครับ ว่าเราจะทำงานอย่างไร อันนี้เราก็มาวัดไฟดูก็ได้นะครับ นี่ วัดออกมาแล้ว มีแบตเตอรี่ 0.18 โวลต์ก็คือ แบตหมดนะครับ คือมันชาร์จไม่เข้าด้วยนะครับ เรื่องของเรื่อง โอเค และอันนี้ลุงตุ้ยก็ไม่รู้จุดประสงค์ว่าที่เขาทิ้งมาหรือเขาเอามาขายนี่เพราะอะไร อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันใช้ได้ดีกว่าเดิมนะครับ ด้วยวิธีการของเรา อันนี้ลุงตุ้ยก็จะเอาแบตเตอรี่ที่มี แบตเต็มเลยนะครับ คือ 4 โวลต์ขึ้นไปทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูว่า ก้อนไหนมีแบตเยอะที่สุดนะครับ ลุงตุ้ยก็จะได้แบต 4 โวลต์จุด16 มา 5 ก้อน นะครับ ลุงตุ้ยจะใช้ถึง 5 ก้อนเลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเรารู้เป้าหมายแล้วนะครับ เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับขั้วบวกลบนี่อันนี้คือ เรารู้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ สายสีแดงสีดำอะไรแบบนี้นะ เราก็ทำการปอกสายเลยนะครับ แล้วก็เอาแบต ที่มีไฟ 4 โวลต์ขึ้นไปอย่างเงี้ยมาลองวัดดูนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดดู ว่าวงจรเขายังใช้ได้หรือเปล่า แบบนี้นะครับ นี่เลย กดลงไปแบบนี้นะครับ ไฟมันก็จะโชว์บอกตรงนี้นะครับ นี่แต่หลอดไฟตรงนี้ยังไม่ติดยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราเทสดูก่อนนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับ ก็คือสรุปวงจรตัวนี้ใช้ได้ แบตมีปัญหานะครับ 3 ก้อนนี้ มันมีปัญหาแน่ถึงชาร์จไม่เข้า ทำให้ใช้งานไม่ได้แบบนี้นะครับ นี่ของเดิมเขาจะวางอยู่อย่างนี้นะครับ แต่เราจะเพิ่มขึ้นไปแบบนี้อีก 2 ก้อนแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น5เท่าเลยนะครับ <laughs> โอเค เราก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ความหมายก็คือแบบนั้นนะ เพื่อนๆ อันนี้ง่ายมากเลยนะ ต่อขนานเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่ แบตเตอรี่ 18650 เข้าไปเนี่ย เราก็ต้องดูแอมป์ด้วยนะครับ ถ้าแอมป์เยอะมันก็จะดีนะครับ โอเค อันนี้ก้อนนี้ก็ 2,200 นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมา เราก็จะมาทำการ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เราได้ 3 ก้อนแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีก 2 ก้อน ลุงตุ้ยก็จะใช้ แบต นี่ ที่มีปลอกสีแดงอย่างนี้นะครับ จะได้รู้ว่าเพิ่มขึ้นมา 2 ก้อนแบบนี้นะครับ โอเค เบ็ดเสร็จก็คือ 5 ก้อนแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาขนานกันนะครับ ก็คือการที่เราจะขนาน ให้แน่นหนานั้น เราก็ต้องใช้แผ่นนิกเกิลนะครับ แล้วเอาไปเชื่อมจุด นะครับ ใช้เครื่องเชื่อม เพราะฉะนั้นเพื่อนไม่มีเครื่องเชื่อมจุดก็ใช้บัตรกีก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ใช้สายไฟ เป็นระนาบแล้วก็ขนานไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ แต่ลุงตุ้ยจะใช้เครื่องเชื่อมจุดนะครับ ก็จะเอามาวางเรียงแบบนี้ขั้วบวกขั้วลบ ต้องไม่สับกันนะครับถ้าเราขนานคือต้องเหมือนกันให้หมดนะครับจะกี่ก้อนก็แล้วแต่นะครับ ขั้วบวกก็คือ ต้องบวกหมดทุกก้อนเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกขนานเราก็วางลงไปแล้วก็ ตัดแผ่นนิกเกิลนะครับ นี่ แบบนี้เลยวัดให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ไปทำการเชื่อมจุดมาหรือบัดกรีก็ได้นะครับตามที่ลุงตุ้ยบอกเมื่อกี้นี้ นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้ว นี่ ลุงตุ้ยก็จะเอาไปทำการใช้เครื่องนะครับ เครื่องที่ลุงตุ้ยใช้เป็นเครื่องมือนี้ก็คือลุงตุ้ยลงคลิปไปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ใช้งานได้ เป็นปกติเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เกินคุ้มเลยนะครับทำงานได้ ทนทานนะครับแบบนี้ โอเค และเราก็จะไปทำการเชื่อม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนี่ลุงตุ้ยก็เชื่อมมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับนี่ โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับเมื่อเราได้ ด้านบวก ครบ5ก้อนแล้วนี่ต่อมามันก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับ เราก็ทำการ วางเข้าไปในที่จับก่อนนะครับเพื่อที่ไม่ให้แบตเตอรี่มันเสียทรงนะครับนี่เราก็มาร์คเขาไว้แบบนี้เลยใส่เข้าไปเหมือนเดิมให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนต่อมานี้เราก็จะต้องดูนะครับว่าเราจะเชื่อม จุดแค่3ก้อนนะครับอีก2ก้อนเราจะต้องม้วนขึ้นไปอยู่ด้านบนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอา3ก้อน สีฟ้ากับสีเขียวไว้ด้านล่างนะครับ และสีแดง2ก้อนนี้จะเอาไปไว้ด้านบนนะครับ แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผ่นนิกเกิลแค่3ก้อนแค่นี้ก่อนนะครับนี่ วาง3ก้อนแล้วเราก็เอาไปเชื่อมจุดเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ อันนี้คือขั้วลบนะครับเพื่อนๆ นี่ขั้วลบนะโอเค เดี๋ยวไปเชื่อมจุดก่อนนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่3ก้อนนี้นะส่วนอีก2ก้อน ที่ลุงตุ้ยบอกทีแรกนะครับนี่เราก็ทำการ เชื่อมจุดเข้าไปด้วยกันนะครับ ต้องแยกออกนะครับนี่แบบนี้เลย2ก้อนแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปเชื่อมจุดนะครับ นี่แบบนี้นะโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนี่แบบนี้นะ เราก็ยกขึ้นมา เพื่อที่เราจะนาบขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำให้ดูนะครับ นี่3ก้อนนี่คือปกติเลยนะครับ เราก็วางลงไปเท่าเดิมแบบนี้นะครับและ2ก้อนที่เราเติมเข้าไปนี้คือ เราจะต้องพับขึ้นไป ด้านบนแบบนี้นะเดี๋ยวเราเอากล่องมาใส่ก่อน แบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็พับขึ้นไป นี่นะครับ ไอ้ตรงที่เราพับเนี่ย พยายามอย่าให้ผิดบ่อยนะครับ กะพับได้ 2-3 ครั้งก็น่าจะเกินพอนะครับเพราะว่าถ้าพับออกพับเข้าหลายๆครั้งมันจะหลุดมันจะขาดได้นะครับนี่เราก็วางได้ตำแหน่งนี้เลยเห็นไหมครับเพื่อน มันจะลงล็อกพอดีเลยแบบนี้ แบบนี้เลยนะนี่คือของเดิมวางแบบนี้นะ โอเคเพราะฉะนั้น ขั้วบวก สำเร็จแล้วนะ นี่การมองขั้วบวกนี่คือสำเร็จแล้วถ้ามีวงจรขึ้นมาเราก็จะวางตำแหน่งเดิมของเขาแบบนี้นะครับ นี่ขั้วลบ เราก็ทำการ บัดกรีเลยนะครับตอนนี้เราจะต้องใช้บัดกรี ปกติแล้วนะครับ นี่เราก็เทออกมาก่อน และเราก็ทำการ วางให้ตรงตำแหน่งนะครับ นี่ แต่ก่อนอื่น ที่เราจะทำขั้นตอนนั้นเรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับไอ้แผ่นตัวเนี้ยลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแผ่นอะไร แต่ว่า มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆแบบนี้นะ เราต้องใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวมันหลุดหายไปมันจะ ไม่มีอะไรนะครับแบบนี้เราก็ใส่คาไว้ นะครับ เมื่อเราตรวจเช็ควงจรแล้ว เนี่ยวงจรมันก็ใช้ได้ยังดีอยู่เลยนะครับสภาพยังดีอยู่ เราก็วางลงไป ดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งเนี้ยเหมือนเดิมไหม นะครับเราก็ลองเล็งดูก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้เรา ซอฟๆดูก่อนนะครับนี่ มันก็จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ สองข้างทำให้วงจรไม่ขยับแบบนี้นะครับก็จะแน่น โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเอาวงจรเข้ามา เชื่อมที่ขั้วต่างๆก่อนนะครับนี่เลย เรามาดูก่อนอันนี้เดี๋ยวเราวางปกติก่อนนะครับ เราวางเพื่อที่เราจะทำการเอาวงจรเข้ามาเชื่อมจุดไปเลยนะครับนี่คือขั้วบวกก็สีแดงปกติอยู่แล้วนะครับ ใส่ไปตรงขั้วบวกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะบัดกรีนะครับขั้วบวกด้านนี้นะ นี่บวกสีแดงเราก็ทำการบัดกรีเลยนะครับ ก่อนจะบัดกรีเพื่อนก็ต้องปิดจมูกด้วยนะครับ เพื่อกันสารพิษนะครับโอเคนี่ เราก็เติมน้ำยาเข้าไป แล้วก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อน นะครับ เพื่อที่ มันจะบัดกรีได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้เลยแล้วเราก็ ทำการ ใส่ตะกั่วเข้าไป ทั้งที่แบตเตอรี่แล้วก็ที่ปลายสาย ตรงวงจรด้วยนะครับตรงนี้อันนี้ลุงตุ้ยก็ใส่ ลึกมาหน่อยนะครับขอโทษด้วยเพื่อนเพราะว่าตรงที่ลุงตุ้ยเชื่อมจุดตรงนั้นน่ะ มันทะลุลงไป มันใช้ไฟแรงไปนิดนึง อย่างนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับเพราะว่า เราทำเนื้อตะกั่วรองไว้แล้วแบบนี้นะอันนี้คือขั้วบวกนะครับแต่ตอนนี้ ต้องระวังขั้วลบด้วยนะครับเพราะว่ามันมีไฟแล้วนะครับนี่แบตเตอรี่นี่ มีพลังงานแล้วนะครับอย่าให้มันชนกันนะครับ โอเค ต้องระวังขั้วลบให้ดีด้วยนะครับนี่ แล้วเราก็ทาบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นขั้วลบถูกไหมครับบนข้างบนด้านนี้เป็นขั้วลบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา สีดำ ที่เป็นขั้วลบเนี่ยนะเอามาจ้ำลงไปนะครับ แต่เดี๋ยวลุงตุ้ยอาจจะต้อง โน้มลงไปข้างล่างดีกว่าเพราะว่าสายมันยาวนะครับ นี่เราโน้มลงไปด้านล่างดีกว่า นะครับแล้วเดี๋ยว ด้านสั้นเราก็ต่อขึ้นมาใหม่โดยที่เราไม่ต้องตัดนะครับ ตรงนี้เราโน้มลงไปใส่ขั้วลบด้านล่างเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าขั้วบวกมันอยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมครับเพื่อนตรงสีแดงเนี่ยเป็นขั้วบวกเห็นไหมครับ นี่ที่เหลือนั่นก็คือขั้วลบ ด้านล่างสุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการบัดกรีเลยนะครับ โอเค ใส่เนื้อตะกั่วเข้าไป แบบนี้นะครับ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะเพื่อนๆ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ เติมน้ำยาด้วย แล้วก็ จี้หัวแรงเข้าไปเพื่อที่เราจะเติมเนื้อตะกั่วตรงนี้อาจจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น2ท่อนแบบนี้นะ เราก็เติมน้ำยาเข้าไป นี้นะ แล้วก็ใส่ ขั้วลบเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ห้ามผิดแล้วนะเพื่อนต้องดูให้ดีนะ มันมีไฟแล้วนะแรงถ้าใส่ผิดก็คือช็อตวงจรก็เสียเลยนะครับ อันนี้ขั้วลบก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้นะครับ ต่อไปเพื่อน เราก็วางวงจรเข้าไป แต่ขั้วลบเนี่ยมันยังไม่ครบนะครับมันครบแค่3ก้อนล่างนะครับส่วน2ก้อนสีแดงนั่นขั้วลบยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต่อเข้ากับวงจรใกล้ๆตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้ดูนะ ตรงนี้มันจะมีขั้วเห็นไหมครับตรงนี้นะเราก็เติมน้ำยาเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาสายไฟเข้ามาเสริมเข้าไปนะครับสีดำ นี่ แล้วก็ทำการบัดกรีตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้ B ลบอย่างนี้นะครับ แล้วก็โน้มมาหาที่ปลายขั้วตรงนี้ เราก็ทำการตัดให้พอดีนะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ใกล้จะสำเร็จนะเพื่อนๆ เราก็จะมี power bank ใช้แบบ พลังมหาศาลเลยนะเพื่อนๆ <laughs> พูดแบบขำๆนะ มันก็พลังงานก็เยอะขึ้นน่ะ เนี่ยราคาไม่เท่าไหร่แล้วที่สำคัญลุงตุ้ยก็ ใช้แบตเตอรี่มือสองด้วยนะครับนี่เพื่อนๆเป็นแบตเตอรี่มือสองที่มีคุณภาพ 70-80% เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเค เราก็ทำการใส่ขั้วลบเข้าไป นี่ นะครับ มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ และเราก็ วางวงจรเข้าไป เราต้องใส่ แบตเตอรี่ลงไปก่อนนะครับแล้ววงจรค่อยตามไปทีหลังนะครับเพื่อที่เราจะจัดสายไฟให้อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ นี่ใจเย็นๆนะเราค่อยๆทำไปแบบนี้นะครับ โอเคแล้วเราก็กดให้ตรง ส่วนสายไฟที่มัน เหลือเกินขึ้นมาแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใช้กาวสองหน้า ยึดเอาไว้หรือว่าไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่า มันอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เลยนี่ เราก็จะได้พอใกล้ได้ power bank ไปใช้ใหม่ๆเลยนะครับนี่ เราก็ติดกาวสองหน้าเข้าไป ให้สายไฟมันอยู่กับที่แบบนี้นะครับ หรือจะแกะกระดาษหรือไม่แกะก็ได้นะครับแล้วแต่ แต่อันนี้เป็นกาวสองหน้านะครับ โอเค นี่แบบนี้ก็ได้ นี่เลยนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็ เอาฝาครอบเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นฝาด้านไหนมันจะมี2อันใช่ไหมครับนี่มันเป็นอันนี้จะมีตัวยึดอยู่แล้วก็กดเข้าไปเลยแบบนี้ครับ กดเข้าไปรอยเดิมของเขามันก็จะง่ายนะครับ แต่ตรงเนี้ย ขอบมันที่เราเอาคัตเตอร์ไปงัดไปแงะเนี่ยมันก็จะมีรอยใช่ไหมครับไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ทำความสะอาดนี่นะครับเห็นไหมครับ ไฟโชว์แบบนี้แล้วครับ บอก พลังแบตอยู่นะครับว่ามีเท่าไหร่ นี่เราก็ใช้น้ำมันทำความสะอาดแบบนี้เลย นี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ทำให้สะอาดขึ้นนะครับ นี่แล้วเราก็วางลงไป แล้วก็กดไปตามแนวเลยนะครับ มันก็จะล็อกเข้าไปตามเดิมแบบนี้นะ นี่เพื่อนเห็นไหมครับว่าไฟมันโชว์ตั้งแต่ 25 เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 100 แบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นแล้ว เราก็เอากระดาษทรายเก็บ รอยที่เราแงะขอบมันนะเพื่อนๆนึกออกไหมครับ มันจะมีขอบ รอยที่คัตเตอร์ไปงัดมันขึ้นมามันบิ่นมันอะไรเนี่ยเราก็ขัดให้มันเรียบแบบนี้นะครับ อันนี้เราทำใช้เองนะเพื่อนๆไม่เป็นไร หรือเพื่อนจะพ่นสีก็ได้ก็แล้วแต่นี่เราก็ได้ power bank มาใช้แบบง่ายๆเลยนะครับนี่ นะครับ ขอบก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เปิดไฟติดแล้วนะครับนี่ โอเค ปิด และไฟก็จะบอกโวลต์ตรงนี้นะโอเค หลังจากนั้นแล้วเราจะมาลองวัด อุปกรณ์ของเราดูเหมือนเดิมนะครับนี่พอใส่เข้าไปปุ๊บ ไฟจะต้องโชว์แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือการชาร์จการจ่ายพลังงานที่ถูกต้องแล้วนะครับนี่ มีสีแดงโชว์แบบนี้เลยนะครับเป็นอันใช้ได้นะครับนั้นเอาอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ ลองดู2ช่องเลย โอเคก็เหมือนเดิมนี่เราก็มี power bank ขนาดเหมาะมือด้วยนะเพื่อนๆอันนี้เพื่อนก็จะใช้ได้นานขึ้นเลยนะครับ จากเคยใช้ได้10ชั่วโมงก็จะกลายเป็น เท่าไหร่ก็เพิ่มไปตามที่เราต้องการนะครับแต่ว่าช่องเขาใส่ได้แค่เต็มที่คือ5ก้อนนะครับอันนี้หลังจากที่แบตหมด เราก็มีที่ชาร์จมันจะมีที่เสียบ มินิอยู่นะครับ สายนี้เราก็เสียบเข้ากับ USB ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปมันก็จะทำการ ชาร์จไฟเข้าไป และมันจะบอก สัญลักษณ์การชาร์จให้เราดูว่าไฟมันกำลังทำงานแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมันจะมีตัวกระพริบบอกเรา ตรงนี้นะครับแหมนี่เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยไฟมันจะโชว์แบบนี้แล้วมันก็จะบอกปริมาณของแบตที่มันทำการชาร์จอยู่นะครับ มันก็จะขยับอยู่แบบนี้เมื่อกี้มันเกือบเต็มแล้วนะครับแต่ละก้อนที่เราใส่เข้าไปก็คือ4โวลต์กว่าๆอันนี้เป็นของเก่าเดี๋ยวเราก็เอาไปฟื้นฟูแล้วก็ไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนง่ายๆง่ายนิดเดียวเลยนะครับนี่ ใช้ได้ดีด้วยแบบนี้นะครับเหมาะมือเลย ครับโอเค คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดีคิดทำสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกคนนะครับสวัสดีครับ